กินใช่ไหม นี่คือ ใหญ่
หน้าที่คือหยัง
หน้าที่
ตอบมาครับ
ให้กินคลายเครียด
อืม
วิตามิน
ผักโขมนะครับผม
ผมใหญ่
นี่ครับ กระตุ้นกันให้มันกินอาหารเพิ่มขึ้นนะครับ
คลายเครียด
คลายเครียด
ได้ เออเออเออ เออเออเออ เออเออ เออเออ
เนี่ย
ผักโขมใหญ่
เอาเร็ว นี่นี่อยู่นี่ นี่แหม่ เร็วเร็วเอา นี่ครับ คลายเครียดครับ เสริมวิตามิน ให้มัน กินอาหารเพิ่มขึ้นนะครับวันไหนมันอาหารลดกินลดลงแล้วก็ให้เสริมไปครับ กระตุ้นให้มันกินอาหารครับ นี่ครับ กระตุ้นให้มันลุกขึ้นมา กินอาหารตอน เช้าหรือตอนบ่ายครับ ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผมสัตว์เลี้ยงบ้านๆครับเดี๋ยวครั้งหน้า ถ้ามีหมู ตูดหรือดากออกเนี่ยเดี๋ยวจะมา ถ่ายคลิปวิธีการรักษาให้ดูนะครับผม ดากมันออกครับ ไม่ต้องเย็บครับผม เดี๋ยวมีสูตรลับครับ เดี๋ยวข้างหน้ามาถ่ายให้ดูครับถ้ามีหมู ดากออกหรือ ครับผมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ